วางตรงนี้เหรอ
วางเลย ก็วางบนนี้เลยเนี่ย กล้องเขาแพงนะ แป๊บนึง โอเค
โอเคสภาพ มาแปรงฟันกัน
มาให้ฟันกันนะครับ
พอไหม
มีเสียงอะไรตก
เธอ
กล้องคิดนะ
กล้องขีดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวกล้องเขาตั้งนี้ไง
เออเนาะ
เฮ้ย มันอาจจะมีการแสดงเกิดขึ้นไหม
พี่เต้ยตื่นกี่โมงแล้ว
เมื่อกี้ประมาณก่อนหน้านี้ประมาณ10 นาที แรงไปถือให้ เร็วๆเพื่อแปรงฟันเพื่อลมหายใจที่ว้าวตอนคุยกันตอนเช้า
เพราะว่ากลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
ใช่ แต่กลิ่นปากความลับนะ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
เกลือค่ะ
เฮ้ยเราต้องบอกคุณมา
ใช่
แล้วก็
เออ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
ใช่ฟันอะไรครับ
เกลือค่ะ เกลืออย่างเดียวไม่พอนะคะต้อง
โอเค ตอนนี้ ตองขยี้ตาจนหลุดไปแล้วหนึ่ง
อ่า
เปล่าไม่มีอะไร
ไปชุดนี้เลย
ไม่เอา
เขาไปชุดนี้ก็หมด
พรุ่งนี้เราแทงนอน
เออ
เอาอีกชุดนึง
แต่ว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะ
อืม
ไม่ได้
เพราะเราต้องไปก่อน25ตอนนี้น่าจะ20
เอออะ ถ้ากลับไปไหนดีคือ
แบบแปรงแกล้งก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราดูเสร็จแล้วก็กลับมากินอาหารเช้า
ไม่กินได้ไหมนอนได้ไหม
ใช่ดีครับ
อันนี้คือตื่นทุกคนเลยป่ะหรือว่าตื่นแค่เฉพาะกก
ไปสอง ห้องพิงไม่ตื่น ไปลองปลุกแล้วเพราะเขาเล่นบาสไปแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
เอ้ย แต่ห้าวก็ต้องตื่นปะ
อืม
อืม
เตรียมพร้อมจริงๆ
แค่สวมเสื้อ
อืม
เดินมายืนข้างพี่แล้วใจฉิน พี่จะดูบอม
เอาแต่เช้า เฮ้ย
อืมอืม
เอ้า กล้องแบบใคร